เป็น เมื่อกี้เป็นผู้ชายครับเนาะ
ผู้หญิงนี่จะดึง
อ๋อ ผู้หญิงเป็นคนดึง
ไม่ใช่ ผู้หญิงนี่เราจะดึงให้เขา
อ๋อ
ผู้ชาย ไม่มีผู้ชาย
ผู้ชายนี่ตีเอง
ผู้ชายนี่ตีเอง ผู้หญิงนี่เราจะดึงสาย
อ๋อ ผู้หญิงต้องดึงสายช่วยใช่ไหม
ช่วยเขา
ครับ อ๋อ ผมนึกว่า พิธีตำข้าวปุ้นครับของชาติพันธุ์อาข่านะครับ วันนี้
ท่านนะครับที่เข้ามาเปิดงานในวันนี้ กับผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปอ มีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการศึกษา
พ.ศ. 2565 ในวันพฤหัสบดีที่ 14 กันยา พ.ศ. 2500
ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม
คณะผู้บริหาร รวมทั้งท่านประธานสภานะครับ ท่านสมาชิกสภานะครับ ท่านรองปลัดของกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า ซึ่งชนเผ่าอาข่ามีคำ
ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรม
ขอบคุณอาบอครับ วันนี้
อย่างเงี้ย เขาดึงอย่างเงี้ย
นี่ อ๋อ ผู้หญิงเป็นคนช่วยดึง โอ้
แต่ผู้ชายนี่ต้องแกว่งเอา